สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้ครับ กับโคอะลามาร์ช ริช มัจฉะนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นขนมปังกรอบสอดไส้ครีมอูจิมัทฉะนะจ๊ะ ก็หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าอูจิมัทฉะคืออะไรนะครับอูจิมัทฉะก็คือนี่จ้าเขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เป็นนะครับ ชาเขียวคุณภาพเยี่ยมจากเมืองอุจิประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะ แต่นะครับ ส่วนที่เราได้เป็นชาเขียวตัวนี้นะครับ เราได้มาเป็นผงอูชิมัทฉะ 0.6% เนี่ยที่เยอะๆเนี่ยอูชิมัทฉะได้มา 0.6% นะจ๊ะ มาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไง สาเหตุที่ซื้อมานะครับ เพราะว่านี่มัน 25 บาทนะครับโคอะลามาร์ชทั่วไป 20 บาท มันแพงกว่าทั่วไป 5 บาท เดี๋ยวจะลองดูดีครับว่า เฮ้ย การที่แพงขึ้นมา 5 บาทเนี่ย มันจะคุ้มไหมนะจ๊ะ แต่ก่อนกินนะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้มีแป้งสาลี นม ไข่ ถั่วเหลือง อาจจะมีธัญพืชที่มีกลูเตน และถั่วที่มีเปลือกแข็ง ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ แล้วก็มีเครื่องหมายตราฮาลาลอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นพี่น้องมุสลิมก็ทานได้นะครับ มา เดี๋ยวชิมกันเลย และในนี้นะครับก็จะมีน้ำตาลอยู่ 14 กรัมนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือว่าควรบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายนะครับ ดังนั้นของพวกนี้เราทานได้นะ แต่ว่าเนื่องจากเป็นขนมนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ เด็กๆ ก็บริโภคกันน้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมแปรงฟันนะจ๊ะ หลังที่เรากินเสร็จ นี่จ้า ตึ๊ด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  นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลิ่นหอม กลิ่นหอม เฮ้ย กลิ่นมัทฉะหอมมากเลยอ่ะ โอเค โอเค ใช้ได้ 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 นี่จ้า นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ นี่มีรูปต่างๆนะครับ ของโคอะลามาร์ชนะจ๊ะ อันนี้ธรรมชาติจ้ะ แต่กลิ่นมัทฉะดีมากเลย เฮ้ย โอเคนะ ตัวนี้ เฮ้ย รสชาติมัทฉะค่อนข้างโอเคมากๆเลย ให้มาอย่างเต็มที่นะจ๊ะ ไม่กักเลย นี่ดูดิ ไส้จะเต็มๆเลยจ้ะ ก็อย่างแรกนะครับ ในเรื่องของแป้งนะ ก็ไม่ต่างจากโคอะลามาร์ชอันรสธรรมดานะครับ ที่มันเป็นราคา 20 บาทนะครับ ซึ่งจะได้แป้งที่กรอบและอร่อย ที่ 5 บาทที่แพงขึ้นมาอ่ะ ชัดๆเลย ก็คือชาเขียวก็อาจจะแพงนะครับ เพราะว่าเขามาจาก <laughs> เมืองอูจินะจ๊ะ ประเทศญี่ปุ่น ดังนั้นนะครับ 5 บาทก็ถือว่าเป็นนะครับ ค่าชาเขียวไปแล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของครีมนะ ต้องเข้าใจก่อนโคอะลามาร์ชเนี่ย ความเด่นก็คือนี่จ้า เป็นขนมสอดไส้นะครับ ที่แป้งกรอบนะครับ แล้วก็ให้ครีมมาแบบไม่กักนะครับ มันกินแล้วจะอร่อยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยแพงขึ้นมา 5 บาทเนี่ย ก็พอยอมรับได้อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ข้างหลังนี่เขาใส่รูตรงนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้อะ ก็คือว่า เหมือนโคลามาร์ค เข้าไปทุกอย่าง ต่างกันคือมีรสชาติมัทฉะซึ่ง กลิ่นเขาดี แล้วก็ รสชาติมัทฉะเขาก็ค่อนข้างที่จะถึงใจนะครับ โคลามาร์กเนี่ยมีความดีอย่างหนึ่งคือ ขนมปังเขากรอบแล้วก็ครีมเนี่ยเขาไม่กักเขาให้มาอย่าง เต็มที่นะครับ แล้วก็รสชาติอุจิมัทฉะถือว่า ให้รสชาติชาเขียวที่เข้มข้นครับ โอเคครับเรื่องจากการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ